คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 5 กรกฎาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้านครับ Las Vegas Aces เปิดบ้านเจอกับ Washington Mystics ครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของ Las Vegas Aces ครับเกมล่าสุดสามารถทุบเอาชนะอินเดียนาฟีเวอร์ของเคลนตินคลาร์กไปได้ด้วยสกอร์ 88-69 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นสาวสวยประจำทีมเคลซี่พลัม 34 แต้ม 6 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยฟอร์เวิร์ดตัวเก่ง AJ Wilson ครับ 28 แต้ม 9 รีบาวด์ครับและแจ็คกี้ยังครับสตาร์อีกหนึ่งคนของทีม 15 แต้มกับ 10 แอสซิสต์เป็นดับเบิลดับเบิลสุดท้ายลาสเวกัสเหนือชั้นกว่าฟีเวอร์ครับ ส่วนผลงานในเกมล่าสุดของ Washington Mystics ครับก็จบไปสดๆร้อนๆบุกไปชนะ LA Spark ได้ 82-80 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นทางด้านตัวสำรองครับชาโตริวอลเกอร์ครับกดไป 17 แต้ม 2 รีบาวด์ครับแล้วก็ยังได้การ์ดตัวเก่งอย่างจูลี่วาลูครับ 15 แต้ม 4 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ส่วนเอเรียลเอตกินครับสตาร์ประจำทีมมี 12 แต้ม 2 รีบาวด์ แต่นั่นก็เพียงพอแล้วครับที่ทำให้บุกไปชนะ LA Spark ได้แบบสวยงามหวุดหวิดครับในช่วงท้ายเกม โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับเป็นทางด้านแจ็คกี้ยังเหมือนเดิมช่วงนี้ถือว่าฟอร์มเทพครับดวลกับคาร์ลี่สมูนสันครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าแจ็คกี้ยังเหนือกว่าแบบชัดเจนหลายสเต็ปครับ ส่วนตำแหน่งชูตติ้งการ์ดครับยังเป็นมหาเทพแม่ทัพสาวสวยอย่างเคลซี่พลัมครับจะได้ดวลกับทางด้านแม่ทัพของมิสติกเช่นกันครับอย่างเอเรียลแอตกินส์ตำแหน่งนี้ผมชอบทางด้านเคลซี่พลัมมากกว่า ส่วน small forward ในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านยังคงใช้อลิซาคลาร์กครับจะได้ดวลกับจูลี่วาลูช่วงหลังถือว่ายกระดับตัวเองได้ดีขึ้นครับตำแหน่งนี้จูลี่วาลูถือว่าไม่เป็นรอง ไปกันต่อครับที่ตำแหน่ง power forward ครับช่วยเกมรับรีบาวด์ใต้แป้น AJ Wilson ครับโชว์ฟอร์มเทพมาตลอดดวลกับชากิระออสตินก็ไม่ธรรมดาครับแต่อย่างไรก็ตาม AJ Wilson ถือว่าดูดีกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในในวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านลาสเวกัสยังคงใช้เคียสโตครับดวลกับสเตฟานีดอสันครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับทั้งคู่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ และนี่เป็นรายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้านลาสเวกัสเอสครับประกอบไปด้วยแจ็คกี้ยังเคลซี่พรัมครับอลิซาคลาร์กเอเจวิลสันและเคียสโตก ส่วนทางด้านวอชิงตันมิสติกทีมเยือนประกอบไปด้วยคารีสมูนสันเอเรียลแอตกินส์จูลี่วาลูครับชากิระออสตินและสเตฟานีดอสันเจ้าบ้านลาสเวกัสเอสครับรั้งอันดับ 3 ในกลุ่มชนะ 11 แพ้ 6 เกมครับส่วนผลงานของวอชิงตันมิสติกไม่ค่อยดีครับรั้งอันดับบ๊วยครับลงเล่นไปแล้ว 20 เกมชนะได้ 5 เกมครับที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับ และนี่ก็เป็นการจับคู่ match up ครับดวลกันระหว่าง shooting guard ของทั้ง 2 ทีมครับเคลซี่พรัมครับ 18.3 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับถือว่าเฉิดฉายเหมือนเดิม ดวลกับเอเรียลแอตกินส์ครับแม่ทัพของวอชิงตันมิสติกครับ 14.3 แต้มต่อเกม ส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ของทั้ง 2 คนถือว่าใกล้เคียงกันครับเคลซี่พลัมอยู่ที่ 39% field goal ส่วนเอเรียลแอตกินส์ครับอยู่ที่ 40% field goal ครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นบาสที่ห่างชั้นกันพอสมควรครับแชมป์เก่าอย่างลาสเวกัสครับฟอร์มกำลังสวยชนะมาแบบรัวๆรวดๆครับส่วนวอชิงตันมิสติกเป็นทีมท้ายตารางในอีสเทิร์นคอนเฟอเรนซ์ครับผลการแข่งขันในเกมนี้ลาสเวกัสชนะอย่างแน่นอนครับแต่คิดว่าในช่วง quarter ที่ 4 น่าจะมีการปล่อยเกมพอสมควรครับถ้าวอชิงตันมิสติกแพ้ในวันนี้ครับก็คงจะแพ้ไม่โหดถึงขนาดเกิน 17 แต้มครับกัดฟันเลือกมวยรองแพ้ไม่ขาดเกิน 17 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุก quarter สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ